ตอนนี้เราก็อยู่สุดเขตแดนสยามนะครับ แม่น้ำโขงเนาะ นี่ก็อยู่วัดอาฮงวัด นาวาสนะครับ บรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนั้นจะเป็นฝั่งลาวนะครับ ประเทศลาว น้ำโขง ไหล นั้นจะเป็นศาลา ศาลาวัดของวัดอาฮงนะครับ
เซฟไว้ให้อยู่นี่ไงเนี่ย แม่ก็ถ่ายไปตั้งหลายรูป
จุดนี้จะเป็นศาลเจ้าแม่เทพีสะดือแม่น้ำโขงนะครับบรรยากาศข้างในก็จะ
อ๋อไปถ่ายตรงลุงแซงนั่นน่ะ
ก็จะ มีตีของ
เอ้ยเห็นรูปตรงนี้ด้วย
แล้วก็จะ จุดธูปเจ็ดดอก นี่คือพญาสุวรรณ นาครา นาครานะครับ เราจะสวยๆ นะ วังนาคินพญานาคราชนะครับ เราก็จะมา บูชากันนะครับ เรายืนอยู่นี้ก็จะเป็นเรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงนะครับนี่จะมี ความเป็นมา อย่างไรแล้วก็ มาอ่านดูนะครับ นี่นะครับ สะดือแม่น้ำโขงเนาะ The Navel of Mekong
หนึ่งสองลืมตา
จุดนี้จะเป็นสะดือแม่น้ำโขงนะ
หนึ่งสองลืมตา
จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับ
ลืมตา
นะนี่บรรยากาศนักท่องเที่ยวเดินมา
แม่เข้าแอปอะไร
นี่เนาะ มีคนก็จะมาเที่ยวกันเยอะแยะเลย เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะริม แม่น้ำโขงนะ มีนักท่องเที่ยวเดิน ทางมาท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับ ทุกคนก็จะมี มากราบไหว้ แล้วก็มาขอพร ขอโชคลาภนะครับ จากพญาพญานาคนะครับพญานาคราช เนาะนี่ ใต้ร่มร่มโพนะครับก็จะสวยงามบรรยากาศร่มรื่น มีศาลาด้วยนะ สวยตั้งดึงตะการตา ตัวนี้ก็จะเป็นพญาโคนาคราชนะครับ นะครับคนก็จะมากราบไหว้นะครับ นี่จุดธูปเก้าดอกนะครับ ภายในวัดนะครับก็จะมี ภายในวัดก็จะมีอุทยานหินงามอาฮงนะครับ สวยงามมากเลยครับเข้ามา ดูเป็น นี่นะครับ อุทยานหินงามอาฮงนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับบรรยากาศโดยรอบสวยมาก จะมีทิวทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ มีหินมีต่างๆมากมายเลย สวยงามมากเลย จบแล้วฝากกดติดตามด้วยนะ